สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนูเล็กโพสต์กับรถหรูป้ายแดงสองคันยังคงคอนเซปต์สายฮาไม่เปลี่ยนสำหรับหนูเล็กก่าก๊าหรือหนูเล็กก่อนบ่ายที่ล่าสุดก็ได้โพสต์ภาพกับรถหรูป้ายแดงสองคันพร้อมแคปชั่นว่าวันนี้เป็นวันดีอีกวันของหนูเล็กค่ะขยันประหยัดอดทนสักวันสิ่งที่ฝันจะมาถึงนะคะทุกคนสู้ๆไปด้วยกันค่ะเข้าไปอมยิ้มกันได้ค่ะดูให้จบด้วยนะคะโดยในคลิปมีคนถามหนูเล็กว่าอยากได้รถแบบนี้บ้างหนูเล็กตอบว่าไม่ได้ง่ายอยู่วงการมา สิบสี่สิบห้า ปีแต่ไม่มีใครรู้ว่าหนูเล็กมีธุรกิจขายทุกอย่างก็จะได้วันนี้มันเหนื่อยมันลำบากอยากให้ทุกคนรู้จักหาเงินไม่ใช่ทางเดียวเพราะหาทางเดียวก็ได้อยู่แค่นั้นถ้าเรามีหลายทางทางนั้นนิดหน่อยทางนี้นิดหน่อยรวมกันก็ได้เยอะกว่าจะได้วันนี้ไม่ใช่แค่สองปีมันเป็นสิบปีแต่ไม่เคยมีใครรู้หนูเล็กบอกอีกว่าวันนี้ไม่ได้มาอวดอะไรอยากมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนฮึดสู้ว่าหนูเล็กเด็กบ้านนอกก็สามารถมีแบบนี้แบบที่ทุกคนมีได้หนูเล็กทำได้ทุกคนต้องสู้วันนี้มันเหนื่อยก่อนจะมีหญิงสาวเดินเข้ามาที่บริเวณดังกล่าวเมื่อมีคนถามว่าใครหนูเล็กถึงกับวิ่งเพ่นแนบบอกว่าเจ้าของสิรออะไรไปเร็วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Amazing News ขอบคุณครับ